บันทึกการวางแผนฝึกอบรมวางแผน ตลอดปี
ครับผม
พร้อมไหม
แขนยาวแขนสั้น
เราดูแล้วพร้อมไหม
ขณะนี้ห้องประชุมพร้อมที่จะประชุมแล้วค่ะ
สมุดบันทึกการวางแผนฝึกอบรมลูกเสือ ใบสมัครรสสาม
นี่ค่ะ
ขอโทษครับ
เอาแล้วถ่ายถ่าย
ครับ
หลักฐานการเงินรสสิบเก้า
รสแปดรสแปด
ไอ้หลักฐานการเงินรอสอ
ตามมา ตามมาตามมาเลย
รสมันอยู่ในรสแปดครับ
ตามมาตามมา
เดี๋ยวไม่ใช่ การเงินหลักไอ้ใบเสร็จอะใบเสร็จ
เราสิก็มี
อืม
มีเนาะ
มีมี
อ่า
เก็บไปที่อยู่กับธุรการ
เข้าโบสถ์เข้ามาเลยลูกเออเข้ามา
ธุรการ
ตามมาเรื่อยๆลูก
คุณยาวุฒิก่อนครับสวัสดีกันครับสวัสดีครับสวัสดีกันครับ
เอกสารที่จำเป็นพรบ ข้อบังคับของกฎกระทรวง
สวัสดีตรงนี้ก็ได้ครับเออ วางเลยครับเชิญเลย
องค์การทรัพยากร
ไปลูกไปเลยครับไปเลยครับ ครับอืม สวัสดีครับ
สถานที่อุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกนี่ดี อื่นไหนอื่นให้ดูอื่น
นี่นี่นี่ แต่ที่ดาวนี้ที่เราทำเมื่อ
ทำเองหรือซื้อ
ซื้อ
อ่าแผนที่ดาวซื้อ
เวลาสั่ง
เออ เออ ดี ดี ไม่อ้วนเลย ขายดี ผมไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าคนรอ
เดี๋ยว
ขณะนี้ห้องประชุม
เดี๋ยว
เพื่อนเลขา
พร้อมที่จะประชุมแล้วค่ะ
แป๊บนึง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 เดี๋ยวเพิ่งจะเดินขึ้นมา
ทำไมอ่ะจะมาทำมานั่งไหนเข้าวานก่อนจะนั่งตรงไหน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดินเข้ามาแป๊บนึง เดี๋ยวให้เขานั่งก่อนให้เขานั่งแล้ว
ถ้าจะอ้อมไปนู่น
บอก
เออไม่วกวกกลับมานั่งนี่ว่ามานั่งนี่เดี๋ยวจะเดินอ้อมไปยาว
เดี๋ยวให้นั่งก่อน คือต้องให้ทางนี้นั่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยเชิญอีกที
ของใครของมันเนี่ย
เกรงใจ
เออ ว่าจะมานั่งดูแต่อ้วนน้อยนั่งไม่ต้องมาเดินอ้อมไม่อ้วนใหญ่จะเดินอ้อม ไปลดความอ้วน
โอเคครับ
อ่าอ่า
เชิญครับ เชิญครับ
มาเลยขาท่านประธานเข้ามาแล้วออกมา
ตามมาเลยครับ
เอาท่านประธานไม่ต้องขัง เอาเลขามาเธอไม่ต้องรอท่านประธานมันอยู่นี่เลยลูก
ครับ ไปเลยลูก
ไปทำท่าทางจุดให้ทูบ
ก็ไอ้คนท้องไอ้คนคลอดมันอยู่ตรงไหนนี่ หลักฐาน
นั่งอยู่ขวามือลูกเออขวามือ
น้อง น้องแรม
เออขวามืออยู่อยู่ทางขวามือเออ
น้องแรมครับ
ก่อนไปเลยเยี่ยมมาแล้ว
เดี๋ยวหนูมาเชิญ
ชื่อชื่ออะไรนะ
ที่ปรึกษาเอ่อชนนิกาครับชนนิกา
ชวนพิการ
กี้โทรศัพท์ไปแล้วเอานามสกุลใหม่
ครับ
คุณทองคำ
อ๋อใช่ครับ
ใช่ใช่ถามเดี๋ยวจะ
ชนนิการทองคำ
หลักฐานมันไม่ตรงกัน มีไหมตรง
ทำแกล้งยื่นหน่อยลูกเออยื่นเอาลุกขึ้น
ไม่มีแล้วครับ ไม่น่ามี
ตรวจดูที่รอสอสิบสามอะไร
เพราะช่วงนั้นหมอกำลังท้องอะไรนะไม่ไม่ได้ทำอะไรเลย
เขาบอกว่าอยู่ในโต๊ะน้องกำลังหาอยู่พี่
กดหรือยัง
โอ้
กดกดกดทวิตหรือยังอ่ะ
โทรไป จำได้จำได้ไหมเอกสารที่เขาส่งมาให้
เออ สงสารท่านประธานท่านรีเสิร์ชเยอะ
สนิทกันน้องเท่าไหร่ก็เลย
อืม
เอาเลขาม
กดสวิตช์เลยนะ
น้องกำลังท้องเป็นครูกันอยู่ไง
า ออกด้านหลังประธานมาทางนี้ลูก
ไม่ได้คุยอะไรเขาเลยนะสอง
เป็นการท่านที่ปรึกษา คุยมั่งก็ได้ลูกอย่าซีเรียส คุยมั่งเนี่ยอ้วนคุยอ้วนน้อยหน่อยดิ
ขณะนี้ห้องประชุมพร้อมที่จะประชุมแล้วค่ะ
ทำไมเธอน่าจะวางหมวกซ้อนกันใหม่ เลขาเอาหมวกซ้อนกันเลยลูกซ้อนกันเป็นกองเดียวกันไม่ใช่หมวกสีแดงซ้อนมากองเดียวกันเลยลูก
สอนทั้งหมดเลยลูกสอนทั้งหมดไม่ใช่เป็นกองเดียว กองเดียวเลยครับ
เออ
อ่า
กองเดียวกันท่าน ท่านที่ปรึกษาวางทับอย่าไปเลยลูกใครออกก็จะออกไปจะเรียง เอาท่านเลขาไม่ต้องมารอท่านที่ท่านที่ปรึกษาเราเชิญมา
ครับเชิญเลยค่ะไปเลยเชิญเลยครับ เชิญนั่งเลยเธอไปนั่งเลยเธอ
นั่งที่เลยเอานั่งที่เลยลูก
ขออนุญาตนะครับท่าน
ทำข้าว
บัดนี้สมาชิกของที่ประชุมมาครบองค์ประชุมแล้ว ข้าพเจ้าจะขอเปิดการประชุม ขอให้สมาชิกทั้งหลายได้ใช้สิทธิและเสรีภาพของท่าน โดยเสรีในการประชุม และขอให้การประชุมนี้เป็นความลับไม่เปิดเผยครับ
ข้าพเจ้าจะถือว่าการประชุมนี้เป็นความลับ เว้นไว้แต่จะได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะเป็นการประชุมนายหมู่ลูกเสือโรงเรียนโนนสูงศรีธานี ครั้งที่หนึ่งทับสองห้าห้าสี่ ผมจะดำเนินการประชุมตามระเบียบวาระดังต่อไปนี้ครับ ระเบียบวาระที่หนึ่ง ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ จากฝ่ายกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และคณะ ได้นำลูกเสือกลุ่มสามไปบำเพ็ญประโยชน์ที่สวนสาธารณะ ทางเทศบาลตำบลโนนสูง จึงได้ส่งหนังสือขอบคุณ มาทางโรงเรียนและ ฝ่ายกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ได้มาแจ้งให้ทราบแล้วครับ ติดตาม ระเบียบวาระที่สองติดตามการประชุมครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าห้าสี่ขอผ่านนะครับ เพราะ การประชุมนี้เป็นการประชุมครั้งแรก ระเบียบวาระที่สาม ตามผลการประชุมครั้งที่หนึ่งทับสองห้าห้าสี่ขอผ่านเช่นเดียวกันครับ ระเบียบวาระที่สี่ เสนอเพื่อทราบและพิจารณา โรงเรียนของเรานะครับเกิดปัญหา ขยะล้นโรงเรียน ทำให้ทุกฝ่ายนะครับได้รณรงค์แก้ไขปัญหาและฝ่ายลูกเสือของเราก็น่าจะมีการจัดกิจกรรม ผมจึงจะมาหารือและ ขอคำแนะนำจากทุกฝ่ายครับ เชิญครับ เชิญครับ
ผมเด็กชายมรเทพกรกลางฝ่ายสันทนาการ ผมขอเสนอว่าให้ลูกเสือและเนตรนารี
ยังมาชม
ทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในคาบโฮมรูม
ครับทางฝ่ายสันทนาการนะครับได้เสนอมาว่า จะให้จัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในชั่วโมงโฮมรูม แล้วฝ่ายอื่นล่ะครับ เชิญครับ
ผมเด็กชายปัญญาวุฒิวรคมรีฝ่ายเหรัญญิก อย่างที่ฝ่ายสันทนาการได้กล่าวไว้ว่า ให้ลูกเสือเนตรนารีบำเพ็ญประโยชน์ในช่วงคาบโฮมรูมซึ่งในคาบโฮมรูมนั้นโรงเรียนได้จัดทำกิจกรรมพบคณะสีอยู่ในช่วงนี้ และในวันศุกร์ ให้นักเรียนทุกระดับชั้นเข้าพบอาจารย์ที่ปรึกษาและหัวหน้าระดับ และในบางระดับก็จะขึ้นไปทำกิจกรรมการสวดมนต์บนหอประชุมที่โรงเรียนได้จัดไว้ให้ ผมจึงขอเสนอแนะว่า ให้ทางเราแบ่ง เวลาการทำกิจกรรมการบำเพ็ญประโยชน์ของลูกเสือเนตรนารีนั้นเป็นเวลาเพียง สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อกิจกรรมที่โรงเรียนได้จัดทำไว้อยู่แล้ว
ครับแล้วฝ่ายอื่นล่ะครับ เชิญครับ
ดิฉันเด็กหญิงทิพพันธ์เนียมโพฝ่ายประชาสัมพันธ์มีข้อเสนอว่าเราน่าจะจัดเป็นเวรเพราะว่ามีจำนวนพี่น้องลูกเสือเนตรนารีจำนวนมาก น่าจะจัด เป็นเวรโดยแบ่งกองที่หนึ่งวันจันทร์กองที่สองวันอังคารตามลำดับค่ะ
ครับ ทางฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับได้เสนอมาว่าเราควรจัดเป็นเวรประจำวันเพื่อไม่ให้ยุ่งยากต่อการทำกิจกรรม ครับแล้วฝ่ายอื่นล่ะครับ เชิญครับ
ดิฉันเด็กหญิงคำแพงเมฆศิลป์ฝ่ายบริการกองลูกเสือมีความคิดเห็นเดียวกันกับฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะและดิฉันขอเสนอแนะเพิ่มเติมคือให้มีการเช็คชื่อในการเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับ ฝ่ายอื่นล่ะครับ
ดิฉันเด็กหญิงชวิกรเยี่ยมตะบงฝ่ายส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้ มีความคิดเห็นเดียวกับฝ่ายเหรัญญิกค่ะ และขอเสนอเพิ่มนะคะ เราควรที่จะลดเวลา ลงค่ะเหลือ สิบถึงสิบห้า จาก ห้าถึงสิบนาทีค่ะ
ครับ จากฝ่ายส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ได้เห็นด้วยกับฝ่ายเหรัญญิกนะครับ แต่ขอลดเวลาการทำกิจกรรมลงเหลือ ห้าถึงสิบ นาที ครับแล้วฝ่ายอื่นนะครับ เชิญครับ
ครับผมนายชัยชนะนะครับรองประธาน ผมเห็นด้วยกับฝ่ายส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ที่เพราะว่า
เรา
เราควรลดเวลาเหลือห้าถึงสิบนาทีเพื่อไม่ให้ส่งผล
สวยเลย
วางเลย
ครับ ทุกฝ่ายนะครับได้เสนอความเห็นกันหมดแล้วครับเชิญเลขานุการสรุปการประชุมครับ
ค่ะดิฉันนางสาวอิสราศิลาศักดิ์เลขานุการจากที่ประชุมมาฝ่ายสันทนาการเสนอว่าเราควรจัดกิจกรรมในคาบโฮมรูมใครมีความคิดเห็นเดียวกับฝ่ายสันทนาการกรุณายกมือขึ้นด้วยค่ะ ไม่มีถือว่าประเด็นนี้จบไปนะคะ ส่วนฝ่ายเหรัญญิกนะคะ เสนอว่าเราควรจัดกิจกรรมในคาบโฮมรูม โดยเหลือเวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ใครมีความคิดเห็นเดียวกับฝ่ายเหรัญญิกกรุณายกมือขึ้นด้วยค่ะ มีสองเสียงค่ะ ส่วนฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะ เสนอว่าเราควรจัดแบ่งเป็นเวร โดยแบ่งเป็นกอง กองที่หนึ่งวันจันทร์ กองที่สองวันอังคาร และตามลำดับต่อไปเรื่อยๆค่ะ ใครมีความคิดเห็นเดียวกับฝ่ายประชาสัมพันธ์ยกมือขึ้นด้วยค่ะ มีหนึ่งเสียงค่ะ สรุปค่ะ ฝ่ายเหรัญญิกค่ะ มีคะแนนเสียงมากที่สุดค่ะ
ครับสำหรับการประชุมนี้ครับก็ได้ลงมติกันแล้วนะครับว่าจะให้จัดกิจกรรมในชั่วโมงโฮมรูมเป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาที ครับ อาจารย์ที่ปรึกษาในที่ประชุมมีข้อสรุปว่าจะให้จัดกิจกรรมในชั่วโมงโฮมรูมเป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาที มีข้อชี้แจงอะไรเพิ่มเติมเชิญครับ
ค่ะจากฟังในที่ประชุมแล้วนะคะ ทุกคนก็ต่างเสนอแนะข้อคิดเห็นของตัวเองดีมากเลย ก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่ ให้ความร่วมมือที่จะจัดกิจกรรม นี้ขึ้นสำหรับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนหรือกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีของโรงเรียนเรานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครูก็ขอรับทราบมติในที่ประชุมของเราเพื่อจะเอาไปเสนอกับหัวหน้างานฝ่ายกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนแล้วก็เสนอกับผู้บริหารเป็นลำดับนะคะ เพราะว่า ได้ผลยังไงในเกี่ยวกับการจัดประชุมหรือมติในที่ประชุมครั้งนี้ครูจะมาแจ้งในในที่ประชุมในอาทิตย์ต่อไปค่ะ
ครับ ข้าพเจ้าขอปิดการประชุมครับ
เอกสารเพิ่มเติมหมายเลขสอง
อะไร
เอกสารเพิ่มเติม หมายเลขสอง คนคน
ครับ
เอกสารเพิ่มเติมหมายเลขสอง
ที่ให้เขียนไว้นะอยู่ไหน ที่ให้เขียนเป็นตัวอย่างไว้นะ ได้ทำไหม
มีตั้งหลายข้อมาตอบ
ที่ว่าตอบตอบแปดข้อน่ะ ที่ให้ไว้ในวันที่ผมมาที่นี่ครั้งแรกน่ะ นึกออกไหมที่ว่าให้ตอบรวมรวมกันตอบเป็นแบบแพทเทิร์นเดียวกันเลยนะ นึกออกไหม เออ ที่ว่าให้ทำว่ามันมีฐานยี่สิบแปดข้อ แล้วว่าให้ตอบไปแบบเดียวกันหมดทุกคนเพียงแต่เปลี่ยนหน้าปกอย่างเดียว
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
เออ เลขาจะรีบไปไหนจะกลับบ้านเหรอลูก เลยมีเวลาเรียนตั้งหลายชั่วโมงครึ่งวันน่ะ
อยากให้เขาออกเสร็จ
เลย ก่อนนะมือตัวเองออกไป
พันกว่า กินหกพันเท่าไหร่
เนี่ย
เอาก็อยู่มาแล้ว ชอบตัวสองใหญ่ ชอบตัวสองใหญ่เมื่อกี้จะเปิดดูนะว่าตัวสองใหญ่
พอครับพอคนครับเดี๋ยว เขาจะจ่ายค่าแต่ครับพอครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมามา สองปี ได้วันไหน แจกมาสอง
มันตอบมันต้องรอเอกสารประมาณประมาณเดือน
สิบสามคนไม่เป็นไรครับเดือนนี้ พอในประมาณเดือน
คิดก่อนนะ
สิบสามคน
คิดก่อนว่ามัน คือค่าที่ มีค่าข้าว มีธนาคารผมต้องเป็นธนาคารค่าธนาคาร มีค่าตัว ค่าตัว มี
สามพันสองร้อยสามพันประมาณนี้